สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันในช่องปาหลี่108อาชีพนะคะวันนี้ จะพามาผูกสายชุงนะคะทุกคนเนื่องจากมีคนคอมเมนต์มาว่า พี่สอนผูกสายชุงว่าวหลาใบหน่อยแล้วก็ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าสอนผูกสายชุง ว่าวจุฬาหน่อย นะคะก็เลยแถมให้อีกตัวหนึ่งค่ะเป็นว่าวนกนะคะ3ตัวนี้ผูกคล้ายๆกันนะคะ ผูกเหมือนกันเลยไหมพี่หลี่ ผูก คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่ว่าจุฬานี่ ว่าจุฬาปากกลางจริงๆก็จะพูดได้จงแบบ เนี่ยครับ ก็จะพูดแบบหัวเปล่าเลยนะครับ ที่ พี่เรียนนะครับ แต่ถ้าจุงนี้จะยาวนะครับของเขา จะยาว ยาวมากเลยครับ ยาวประมาณ2 เมตรได้ อันนี้ของพี่ลีแต่ว่าพี่ลีไม่อยากมันยาวเกินนะครับ ลีเอา กาเอากาเอานะครับ
พี่หลี่ใช้การกะเอานะคะ
ไม่ยาวเยอะครับ
ว่าวจุฬาจริงๆเขาใช้สายชุงยาวๆนะ
นี่ตีว่าเม็ดเลือได้
จากที่เคยเห็น
แต่ปกติมันจะยาวประมาณเกือบ2 เมตรเลยครับ
อ่ะ
ยาวแต่พี่ยาวเกินพี่ลีไม่ชอบครับ
พี่หลี่ไม่ชอบ
แต่ พี่ลีมาพูดอีกแบบนึงนะครับไอการปลูก หัวจุฬา การปลูกหัวจุฬาของปากกลางนี่ครับเขาจะปลูกแบบหัวปากเป้าเลยนะครับ เนี่ยปลูกประมาณนี้เดี๋ยวพี่ลีปลูกให้ดู
สอดไปใต้ไม้
ไม้ตามหลังมันจอเลยจอแต่พี่ลีกันจอดัดพี่ลีเอ็ก
ความจริงมันต้องเจาะ อันนี้ลองทำให้ดูเขาผูกแบบนี้
แต่พี่ลีไม่จอเลยบอกพี่ลีไม่ยังไงหัวพี่ลีรู้นะครับก็รีบปลูกไปนี่เลย ปลูกง่ายๆ ปลูกโชว์ประมาณนี้ครับ ปลูกโชว์ประมาณนี้ครับเนี่ยเพิ่งดึงมา นี่ครับเนี่ยดึงมากลางล่างกลางบนนะครับแล้วก็คือเจาะเสียบไปกลางล่างนึงเอาปากขึ้นบนก็ได้แต่เอาพี่ลี
อ่ะ
มันมีจ่องโหลด
นี่นะคะปกติเขาจะเจาะที่กระดาษแล้วก็ดึงขึ้นมาผูกเป็นสี่ทางแบบนี้ล็อกสี่ล็อกแบบนี้เห็นไหมคะทุกคนลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่ ของพี่ลีเขาไม่เจาะนะคะพี่ลีเขาสอดใต้ไม้เลยเพราะว่าเขาไม่อยากให้กระดาษเขาฉีกแต่จริงๆแล้วตามหลักแล้วต้องเจาะนะคะ
เจาะถึงปากขึ้นนะครับพุกเลยได้เลยครับ
เจาะแล้วก็ผูกแล้วก็ เอาไม้แหลมๆเจาะนะคะแล้วก็ผูกแบบนี้ผูกลักษณะแบบนี้แล้วก็
เนี่ยอยู่ลักษณะนี้ครับ
ข้างบนข้างล่างผูกเหมือนกันเลย พี่ลีผูกแบบนี้นะคะ
อันนี้ครับ ฟันนะมันเลื่อนได้ บิดมันนี่ครับ
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
แต่ละคนมันพูดเหมือนกัน
เอาใหม่ ของพี่ลีนะคะดึงสายชุงออกมาตรงๆแบบนี้เสร็จแล้ว หักมือม้วนให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยม้วน มาแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้มันจะสามารถดึงได้ ดึงให้แน่น แต่มันก็สามารถคลายออก
นี่มันหลุดขึ้นบนลงมา
มันสามารถลูดได้
แต่
อันนี้คือมันจะลูดได้อ่ะพี่หลีลองดึงลูดให้ดูหน่อย มันจะลูดได้ถ้าทำแบบนี้มันจะลูดได้
ดึงมาต่อยเลย
ลูดให้ดูอ่ะลูดให้ดู
นี่เราขึ้นบนลงล่างได้ นี่ขึ้นบน นั่นแหละเปล่าลงไปล่าง คือเราเลื่อนได้ยุ่งมันไอ้มันเก
เนี่ยสามารถลูดขึ้นลูดลงได้นะคะว่า เวลา ว่าวหนักหัว ก็ให้สายชุง ลูดไปทางไหนพี่
ดูลงมาล่างถ้ามันควันนั่นก็หลุดได้ลงมาไอ้ได้ยุ่งเกรักนิด
ถ้าว่าวมัน
แต่ถ้ายังว่ามันร้ายก็คือต้องหลุดขึ้นไปขึ้นไปบนปลาขึ้นไปบน
ถ้าว่ามันอยากให้สายก็ลูดขึ้นไปบน
อยากหน้าก็เรียกอยากหน้ามาเรา
ถ้า ยักหน้ายักหลัง แล้วแต่นะคะทำลักษณะแบบนี้
ไอ้ ยามันเตะก็อยากมาล้างนักนิดแต่ถ้าอยากล้างมากเลยว่ามันขึ้นไม่รอด
พี่ลีทำแบบนี้นะคะเอา ลักษณะการผูกนะคะทุกคนเห็นแล้วนะอันนี้ว่าวจุฬาพี่ลีผูกแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวพี่ลีพูดตรงนี้นะครับเรื่องงอจุฬาประกาง การผูกได้จุงมันนี้นะครับ ถ้างอไม่ได้น้ำหนักจริงๆงั้น มันจะลีนะครับขึ้นยากคือไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ขึ้นเลยการผูกมันนี่
อืม อืม
แต่ สำหรับที่น้องๆที่ทำงอยังไม่เก่ง
อืม
ทำงอยังไม่เก่งนะครับผูกแบบงอนกเลยกับผูกแบบงอบ้านเราเนี่ยครับงอจุฬาก็ไม่ว่าผูกแบบบ้านเราเลยคือมันจะได้เรือนเมื่องอเราเรือนไปซ้ายเรือนไปขวามันจะเรือนได้นะครับแต่
อ่า
งอปากกลางนี่ ถ้าเราพุกได้ช่วงมันนี้นะครับ มันจะเวลามันเลไปไหนมันก็เลลำบากกว่าคือน้ำหนักก็จะได้สักส่วนของมันเลยที่เขาทำ
อืมอ่ะ พี่ลีพูดประมาณว่าถ้าสมมุติว่าว่าวไม่ได้น้ำหนักคือน้ำหนักคือปีกมันต้องเสมอกันเห็นไหมคะทุกคนทั้งสองฝั่ง ว่าวมันต้องได้น้ำหนักทั้งสองฝั่งเท่ากันถึงจะผูกลักษณะแบบนี้แล้วดี แต่ถ้าว่าวไม่ได้น้ำหนักคือไม้ฝั่งหนึ่งหนักฝั่งหนึ่งเบา นะให้ผูกแบบว่าวนกลักษณะแบบว่าวนกแล้วว่าวนกผูกยังไงเดี๋ยวเรามาดูว่าวนกกันค่ะ อ่ะต่อไปเป็นว่าวนกค่ะ อันนั้นว่าวจุฬาจบไปแล้วนะคะลักษณะการผูกว่าวจุฬาจบไปแล้วนะผูกสี่หูแบบนี้นะคะผูกแบบนี้นะแล้วก็ดึงสายชุงก็ทำลักษณะมัดนะคะม้วนเกลียวหักมือมาแล้วก็ ม้วนแบบเมื่อกี้นะพี่หลีทำให้ดูแล้วนะถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนไปดูคลิปดูเอานะคะหรือหยุดหรือสต็อปคลิปแล้วก็หยุดดูช้าๆนะคะ เพราะว่าทำให้ดูหลายรอบมันจะ คลิปมันจะยาวนะคะ
นี่ตรงนี้
ย้อนคลิปดูเอานะคะ ถ้าใครผูกว่าวจุฬาแบบนั้นถ้าว่าวมันไม่ได้น้ำหนักมันจะไม่ดี
มันไม่ขึ้นเลย
มันจะไม่ขึ้นเลย
ขึ้นยาก
ให้ผูกแบบว่าวนกก็ได้ว่าวจุฬาให้ผูกแบบว่าวนกก็ได้อ่ะผูกว่าวนกคือ เจาะช่วง ปีกบนก่อน
อันนี้มันมีเส้นนี้บังคับอยู่แล้วเส้นรั้วนะ
มันมีเส้นบังคับอยู่แล้วคือเส้นบังคับคือเส้นนี้นะคะ
งอตกตัวมันจะมีนี่
มันมีเส้นบังคับอยู่แล้วเราผูกเจาะรูค่ะ เจาะรูตรงเส้นบังคับเนี่ยแหละตรงส่วนหัวเขาเนี่ยนะคะ ปีกส่วนหัวเลยติดกับหัวแบบนี้เลยค่ะติดตรงเส้นบังคับหัวเนี่ยค่ะ ผูกปกติเลยผูกง่ายๆเลยใช่ไหมคะผูกตายไปเลย
ผูกตายไปเลยครับส่วนที่เหลือนี่ก็เราตัดออกนะ
ผูกตายส่วนที่เหลือตัดออก
เราต้องที่นะ
ผูกตายสองครั้งส่วนที่เหลือตัดออก
แต่ถ้ามัน ไม่แน่นก็ยอดกาวได้นะครับ
ถ้ามันไม่แน่นให้หยอดกาวให้มันตายไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บดึง มาวัด หลัก วัดให้ได้ประมาณนี้
ไม่ต้องถึงนั้นก็ได้เลยแต่ไม่ต้องไป
วัดให้ได้ประมาณนี้นะคะไม่ต้องให้สุดไปถึงปลายไม้ให้ประมาณนี้นะคะไม่ต้องไปถึงนู่นนะ
บางคนก็จบยาวเดี๋ยวไม่ต้องยาวเล่นก็ได้
บางคนชอบยาวชอบสั้นมันก็อยู่ที่คนชอบอีกนะคะ
นั่นแหละ
โอเคพี่หลีเอาไม่สุดไม้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปผูกด้านบนเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยค่ะ เจาะรูแล้วก็ผูกเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยนะคะ ผูกตายเลยถ้ามันยังเลื่อนอยู่ให้เอากาวหยอดได้ เอากาวตาช้างใช่ไหมพี่
กาวร้อน
กาวร้อน กาวร้อนหยอดได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ดึงมาให้ดูให้ได้ระดับแล้วก็หักมือช้าๆให้หน่อยหักไปช้าๆช้าๆได้ไหมทำช้าๆ หักมือลูดเข้าไปดึง มาโอเคเอาอีกสักทีได้ไหม ทำเหมือนกับว่าวจุฬาเมื่อกี้เลย หักมือม้วนดึงสอดมือเข้าไปดึงลงมา โอเคประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่งั้นก็ย้อนคลิปเอาช้าๆเอานะ ถ้าผูกแบบนี้นะคะอันนี้มันจะไม่ตายนะอันนี้เวลาว่าวมันเอียงไปฝั่งไหนเราก็สามารถจะ ดึงสายชุงได้ว่า
ยังไงเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเอียงไปทางซ้ายทำไงพี่ ถ้าสมมุติว่ามันแกว่งไปซ้ายเกินทำไง
นี่ตอนนี้กัน ร้อนตอนนี้นะ ตอนนี้ได้ ถ้ามันไปได้กับป้ามานี่ป้ามาได้
ถ้ามันไปซ้ายก็พามาซ้าย
เล่หมากไม้หน่อยไม้ ให้มันตาเอียงหมากกับป้าไม้หมากละเอียด
ถ้าสมมุติว่ามันเอียงก็หันสายชุงเนี่ยสายชุงตรงนี้
เลือนนะ
สายชุงตรงนี้มันเลื่อนได้
อันนั้นเลือนมาเนี่ยเลือนมาเนี่ย
สายชุงตรงนี้นะคะมันเลื่อนได้เวลาว่าวมันเอียงไปทางซ้ายเราก็ดึงมาซ้าย เวลาว่าวมาทางขวาเราก็ดึงมาขวามันเลื่อนได้อ่ะพี่หลีลองเลื่อนให้ดู
นี่
เนี่ยมันเลื่อนได้ถ้าผูกแบบนี้มันจะเลื่อนได้นะคะ
ตอนแรกก็ตั้งตรงมันนี่ก่อนนะ
ตอนแรกอะลองดูให้มันตรงก่อน
ตั้งตรงก่อน
ตั้งให้ตรงก่อนพอปล่อยไปแล้วมันว่าวมันเอียงเราก็ค่อย
ยัง นั่นแหละก่อยเติบไป
มา ค่อยกระเถิบสายชุงเอาแบบนี้นะคะ
นั่นไม่ใช่
โอเคนะคะ ผูกข้างบนเสร็จแล้วนะคะมาผูกข้างล่างค่ะ ข้างล่างนะคะก็เจาะรูเหมือนกับข้างบนเลยค่ะ เจาะตรงใต้ปีกนะคะใต้ปีกล่าง ตรงเส้นบังคับอะค่ะ เจาะแล้วก็ดึงมานะคะเนี่ยค่ะตรงใต้ปีกบังคับเมื่อกี้เลยนะคะ
เนี่ยปกติว่าจุฬากับซับปุ๊กปะเนี่ยแต่ปีนี้กันจอตั้งแต่ปีเลยเลยลอย นี่ปุ๊กปะเนี่ย ปุ๊กประมาณนี้เลย
ว่าวจุฬาก็ต้องเจาะแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่พี่หลีไม่อยากเจาะกระดาษเขาให้ฉีกนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้ไม่ปือ อันนี้จิกไม่ปือมันเล็กไง ไอ้หนู ปีไม่ใช่มันเป็นรู ไม่ตัว
ผูกด้านล่างเสร็จแล้วนะคะก็ดึงมาค่ะ
วัดดูก่อนนะครับ
อย่าให้มัน วัดเอาพี่หลีจะใช้การกะเอานะคะพี่หลีไม่มีขนาดที่แน่นอนเนาะมันอยู่ที่
วัดดูก่อน เล่ประมาณตัวกับนี่อย่ามันยาวมาไป
ประมาณตัวลองมาทาบมาตัวนี้
อยู่ประมาณ
ให้มันเลยปีกมานิดนึงเหรอ
มันจะ เลยปีกว่านิดนึงก็ได้พอตัวมันเล็ก
เอาขาออก เอาขาออก นี่ตัวมันเล็กให้เลยปีกมาประมาณนี้ เทียบเสร็จแล้วดึง
แต่เล่แหละบางทีตัวใหญ่ก็มันไม่ต้องเลยก็ได้เราก้าวก้าวก้าวเลยว่าเหี่ยว
พี่หลีไม่มีเนี่ยสัดส่วนที่แน่ มีขนาดที่แน่นอนนะคะกะเอาค่ะ
มันก็เดือนก็ก้าวพี่
กะเอาถ้าคนที่เขาทำเป็นเขาชินแล้วเขาก็ใช้การกะแต่คนที่เขาทำไม่เป็นก็
ไปจบ ยาวจบกันคือเรามันได้ต้มต้วนตัว
ลองหัดดูค่ะแบบยาวแบบสั้น เสร็จแล้วก็มาคล้อง
มัน คือมันยาวเลยมันก็พูดถึงว่ามันเกะกะนะ
ก็มาผูกแบบนี้ค่ะ
พวกจอตายเลยจริง
ผูกตายเลยนะคะตรงนี้
วันนี้หลอดอะไร หลอดตึงปลาขึ้นบน เลี้ยวอันนี้
ตายเลยใช่ไหมคะ
มานี่ทำเงินตกเลยตรงนี้
อ๋อตายผูกครั้งแรกอะทำผูกตาย ครั้งสองคือเป็นเงื่อนทกได้เพราะเวลาเราจะแกะไอเนี่ย
มาเก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เราเก็บแล้วยับได้นะ
พี่หลีก็
มานะ นี่ตายมันแก้หายต่อ
ผูกตายก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ผูกเงื่อนทกนะคะ
แล้วแต่คนไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวผูกให้ดูอีกทีนะคะผูกรอบแรกให้ตายเลยนะคะถ้าไม่ผูกให้ตายพอเวลาว่าวมันขึ้น
พวกน้อยเนี่ย
ผูกให้ตายแต่ผูกนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ต้องให้แบบว่าแน่นแรง นะคะเพราะเวลาว่าวขึ้นแล้วมันจะหลุดนะคะผูกให้ตายเสร็จปุ๊บก็
ปาดมัน
มาผูกเงื่อนทกนะคะ พอเวลาที่ ดึงนะคะ เวลาที่เราจะ ถอดสายแกะสายมันจะได้
ดึงออกได้นะ
ดึงออกได้นะคะเสร็จแล้วนะคะก็มา ม้วน แบบเมื่อกี้เลย อีกทีนึง ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนแบบตรงนี้เลยม้วนช่อแบบตรงนี้เลย อันนี้ก็สามารถเลื่อนได้ เนี่ยสามารถเลื่อนได้ นะคะ พอเวลาเราเอาเชือกใส่ขวดผูก
แต่เดี๋ยวหมอเก่งก็พูดต้องจันเลยตรงนี้ เลื่อนต้องกันเลย นี่
ถ้าว่าวแข่งเขาจะทำอีกทีหนึ่งเป็นสองชั้นแบบนี้เลย
กลัวมันเลื่อน
กลัวมันเลื่อน
กลัวได้จุงเลื่อนเวลาแข่งนึงอะ คือเวลาเลื่อนก็มาปรับตรงนี้ปรับจองเหล็กก่อน
ปรับช่องแรกก่อน
ปรับจองเหล็กเพื่อมาปรับจองใหญ่
มันมีสองช่องนะคะ
ต้อง
มันมีสองช่อง ช่องเล็กช่องใหญ่
นั่นนะ
แบบนี้นะคะ
ปรับจองหน้าก็ต้องมาปรับจองหลัง
เนี่ยมันมีช่องเล็กช่องใหญ่ เวลาปรับนะคะว่าวขึ้นไปซ้ายไปขวาเลยเวลาปรับก็ปรับตรงนี้ก่อนแล้วก็มาปรับตรงนี้ นะคะสองช่องเนาะแต่ถ้าเราทำเล่นก็ช่องเดียวก็ได้
โอกาสมันเลื่อนยาก
โอ
ต้องจองไงเวลาได้จุงมันเลื่อนยากเวลาเอาแก๊งลง นะ
เขาแต่งดีแล้ว
นะ
เขาไม่ต้องการให้เลื่อนแล้วก็จะผูกแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็เวลาเรามีเอาไปเล่นว่าวเราก็เอาเชือกเนี่ยผูกกับ
เหมือนกันเรา
ตรงนี้เลย
อันนี้จบ
ลองผูกให้ดูอันนี้เชือกในขวดนะคะที่เราจะไปวางว่าว
อันนี้ จบบงนี้นะครับ
แล้วผูก
พวกมันกันนะพวกนี้ ไม่ยากหรอกยี่อะไรเนี่ย
ผูกแบบนี้เป็นช่ออีกแล้วก็ โอเคประมาณนี้ เสร็จถ้าผูกเงื่อนทกแบบนี้นะคะเวลา ผูกตายก่อนแล้วก็ผูกเงื่อนทกใช่ไหม พอเวลาเราเลิกเล่นแล้วเราก็ได้ถอดสายออกได้
เกะตรงนี้ออก ตกนี้ออก
เวลาเลิกเล่นเราก็ดึงเลย ดึงมันก็ดังป๊อก มันก็จะหลุดออก
ดูตรงมาแกะตรงนี้แกะตรงนี้อีกทีแต่ตรงนี้เงินตายแต่มันจะไม่แน่นนะแต่ว่า
ผูกเงื่อนตายแต่ผูกให้ไม่แน่นมาก พอเวลาแกะมันจะได้แกะง่าย ก็
ว่ามัน
เสร็จเรียบร้อยว่าวนกต่อไปไปดูว่าว หลาใบกันค่ะ ต่อไปมาที่หลาใบค่ะ ผูกเหมือนกันเลยนะคะทุกคนจริงๆมันก็ผูกคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ การผูกสายชุงนี่มันก็แล้วแต่คนผูกนะคะบางคนก็ไม่ได้ผูกเหมือนเรานะ
นั่น ไปก็ไปนะไป
พี่ลีก็ไปที่ หัวว่าวเลยนะคะเจาะรูที่เส้นบังคับตรงนี้เลยค่ะ ใต้ปีกว่าว แล้วก็ดึงไปบนปีก
พอเส้นบังคับนี้มันจะทาวกันครับนี่ พอตอนนี้เรา
เวลาทำว่าวเส้นบังคับสองเส้นนี้ก็ต้องทำให้เท่ากันให้เสมอกันนะคะว่าวมันจะได้ขึ้นเสมอกัน
มันตาวตรงนี้
เอาดึงผูกตายไปเลยนะคะผูกตายสองครั้งค่ะ
ตรงนี้จ่ายก้อยตัดก็ได้ครับเราความด้วย
ใช้ไฟตัดไอ้ที่ปลายมันก็ใช้ไฟตัด
ใส่ก้อยนะครับพอถ้าเราใจมีตัดมันเนี่ย
อย่าใช้มีดตัดนะคะถ้าใช้มีดตัดมันจะแบบนี้นะคะ
นั่นนะ
ใช้ไฟนะคะลนหรือว่าใช้ธูปนะคะ จุดธูปจี้ก็ได้ค่ะ
ก้อย
แล้วเวลาเส้นนี้ให้ยาวก็ให้ยาวประมาณไหนพี่ ให้ยาวประมาณนี้เลย
มันไม่ถึงงั้นแล้วแต่เราปีพุ่งมาแล้วปีไว้คือใช้มันยาวไปก่อนนะ พอเราต้องตัดทิ้งแล้วเดี๋ยว
ใส่ให้ยาวเผื่อผูกก่อนก็
นั่นนะเพื่อผูก เนี่ยครับ ก็ผูก บอกแต่มันดันแรงมัน
ผูกตายไปเลยค่ะ
ผูกลำบาก
นี่ค่ะเผื่อผูกแล้วไม่ถึง ปลายไม้นะคะประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ ก็ หมุนเชือกเหมือนเดิมดึง ค่ะสามตัวนี้ก็ผูกคล้ายๆกันนั่นแหละ เหมือนกันนั่นเลยค่ะ
ตรงนี้ก็ ใหญ่ยาวเล่นก็ได้
เพราะว่า
ตรงนี้ใหญ่ยาวเล่นก็ได้ ทดมาทางนี้ก็ได้
กระเถิบมาทางนี้ก็ได้เวลากระเถิบก็ดึงตรงนี้ค่ะมันสามารถเลื่อนได้ เหมือนกันเลยแบบสามตัวนี้ก็ผูกเหมือนกันเลย
อืมก็ได้นะ
นะคะผูกแบบพี่หลีก็คือผูกแบบนี้นะคะ บางคนก็ผูกเหมือนพี่หลีบางคนก็ไม่ได้ผูกแบบเรานะคะ เพราะว่าเราไปเห็นของคนอื่นแล้วเขาก็ไม่ได้ผูกแบบเรานะคะ <laughs> แล้วแต่ความชอบนะคะของพี่หลีแบบนี้ค่ะ
อืม แบบนี้ผูกง่าย
พี่หลีผูกง่ายๆค่ะ
ๆซึ่งตรงนี้ก็อีผูกแบบธรรมดาแบบที่เราผูกอะไรอย่างเงี้ยก็ผูกเป็นมุมแบบนี้ก็ได้ ใช้ที่เส้น
ผูกเป็นสี่เส้นเป็นสี่ช่อก็ได้นะคะ
นี่เอาเส้นนี้มาใช่ไหมใส่เข้าไปเลย
และอันนี้คืออะไรนี่อันนี้
เนี่ยเส้นเนี้ยกันเส้นนั้น
เส้นไหน ผูกเป็นสี่เส้นคือใช้สอง
ใส่ตรงเส้น
ข้างล่างนะคะใช้เชือกสองเส้นแบบนี้นะคะ ใช้เชือกสองเส้นอ่ะ
ใส่เข้าไป
เส้นแรกผูก
แย่งไปเลยกล้องดันเลย
ดึง แล้วเส้นที่สองอ่ะ
นี่ก็ใช้ไปเลย
อ๋อเส้นแรกผูกข้างล่าง เส้นแรกผูกบนปีกเส้นสองผูกใต้ปีก นะคะ
จับแบบเดิน
จับให้มันเสมอกัน วัดระดับให้มันเสมอกันแล้วก็
โอ้จอเลย
ผูกช่อตายไปเลย ผูกช่อตาย นี่ค่ะมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวก่อนมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ดึงไปฝั่งนู้น ดึงมามันจะอยู่แบบนี้ อยู่ลักษณะแบบนี้
ไอ้ตันว่านี่ก็ได้ด้วย มันยาวเลย
ให้สั้นกว่านี้ก็ได้อันนี้ยาวเกิน ยาวเกิน
ยาวลงมาปก
ยาวเกินเดี๋ยวพี่รีบผูกช่อให้มันสั้นนิดนึงนะคะ ถ้ามันยาวเกินก็ผูกช่อนิดนึง โอเคที่เหลือตรงนี้นะคะที่เหลือตรงนี้ค่อยตัดทิ้งนะคะ
ตัดจริงเลย
ที่เหลือตรงนี้ค่อยตัดทิ้งนะคะใช้ทูบจี้ก็ได้นะคะ
ปล่อยเจ๊ก
ทูบจี้ไฟแช็กตัดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วได้มาปุ๊บก็เอาเชือกอีกเส้นหนึ่งมาสอด ทั้งสองฝั่ง ให้เป็นสี่ช่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกแบบเงื่อนทกนะคะ ภาษาใต้เขาเรียกเงื่อนทกกับทุกคนภาษากลางเขาเรียกเลย นะคะแล้วก็จับให้ความยาวได้กะเอานะคะความยาวกะเอาเสร็จแล้วก็เอาที่ฝั่งที่เราผูก
ว่าไปก็ใหญ่ตันเล่งอะไรบอกตรงกับตัวแบบ
หลังจากนั้นนะคะดึงนะคะดึงจากฝั่งนู้นนะคะเอาเชือกอีกเส้นหนึ่งดึงจากฝั่งที่เราผูกสี่มุมเสร็จแล้วเอามาผูกที่หัว ตรงนี้นะคะ กะเอานะคะ หลาใบก็อย่าให้สั้นเกินนะคะหลาใบก็
ปีไม่น่าอยู่แล้วไป
หลาใบปีกมัน1.5 เมตรถ้าวัดระดับมันก็จะ
เดี๋ยวพูดได้ก่อน
พี่ลีผูกให้เสร็จก่อนผูกก็ผูกเงื่อนทกเหมือนกันค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะคะยาวกว่าปีกนิดนึง
มันอะไรยาว
หลาใบ ยาวนิดนึงนะคะหลาใบ ยาวกว่าปีกนิดนึง เสร็จแล้วก็ ดึงช่อตรงปลาย เสร็จแล้วก็ดึงผูกสามารถเลื่อนได้นะคะผูกเลื่อนนะเขาเรียกว่าผูกเลื่อนแล้วกันนะ
เงิน
ผูกที่มันเลื่อนได้ไงผูกเลื่อนได้ เนี่ยผูกประมาณนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะหลาใบก็ลองดูพอเวลาโยนแล้วมันก็จะ ได้น้ำหนักประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนคลิปผูก เชือกก็ลองทำตามกันดูค่ะผูกสายชุงเนาะเรียกว่าผูกสายชุงสำหรับว่าวจุฬา ว่าวนก ว่าวหลาใบสรุปแล้วก็ผูกคล้ายๆกันแค่มีหลาใบที่มาผูกสี่มุมแบบเมื่อกี้นะคะ ใช้สองเส้นผูก
ไม่หวานออกแข้งที่กับพวกมันเองกัน
แล้วแต่นะคะแล้วแต่คนชอบว่าวนกแข่งก็ผูกแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยผูกสี่มุมแบบนี้นะคะ นี่อันนี้
แต่ตัวนี้นี่ ไอตัวนี้นี่ขึ้นยากไอตัวนี้ถ้าพูดกันนี่ขึ้นยาก ถ้าเราทำไม่ได้จะทวนจริงๆ
พี่ลีบอกว่าว่าวจุฬาถ้าผูกแบบนี้ผูกยาก ขึ้นยาก
ขึ้นยาก
พี่บอกว่าถ้าผูกแบบนี้คือผูก ขึ้นยากนะคะถ้าผูกแบบนี้ขึ้นยาก
แต่เราทำไม้ทูดนะไอ้นี่คือหัวก็มีทูดมาแล้วแต่เราต้องมาเล้าปีกันมันได้น้ำหนักไม่เลย
ถ้าคุณคิดว่าตัวเองเหลาปีกได้น้ำหนักนะคะ
นั่นแหละกัน
ก็ผูกแบบนี้ได้แต่ถ้าเราคิดว่าน้ำหนักเราไม่ได้ให้ผูกแบบไหนคะ
อะไรพูดไปหัวนอกเลย
ให้ผูกแบบว่าวนกเลยนะคะถ้าว่าว่าวคิดว่าว่าวไม่ได้น้ำหนักก็ผูกแบบว่าวนกเลยนะคะมันจะแก้ไขง่ายมันจะเอียงซ้ายเอียงขวามันก็
อันนี้มันขึ้นยาก
อันนี้มันว่าวมันมีสูตรของเขาอยู่แล้วมีสูตรมีสัดส่วนแล้วก็เหลาได้น้ำหนักนะคะทุกคนมันก็ผูกแบบนี้ได้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการ ทำ สอนทำสายชุงผูกสายชุงนะคะ
นี่เลย
อ่ะส่วนว่าววงเดือนนะคะ นี่แถมให้อีกนิดนึงค่ะ
ไม่จะว่ากันเอา
ว่าวงเดือนมันตัวใหญ่มันก็ต้องใช้ความยาวที่ค่อนข้างยาวนะคะ
นี่แหละมันต้มทวนไหมนะ
มันต้องสมส่วน
ได้จ้ะ
ลักษณะ แต่คนที่ทำใหม่ ๆ ก็ กะระดับไม่ถูก ก็ต้องลองนะคะ ทุกคนเนาะต้องลอง ต้องลองค่ะถึงจะรู้
แสดงว่าถ้าว่ามันตัวใหญ่ๆ
ถ้าว่าตัวใหญ่ ๆ ก็ทำสายชุงให้มันใหญ่ ๆ ยาวๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ การผูกสายชุงว่าวนะคะ ใครดูไม่ทันก็ชะลอคลิปให้ช้าลงแล้วก็ ดูวนเอานะคะ ถ้า สอนซ้ำๆมันจะคลิปมันจะยาวนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ดูวนๆเอานะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่หลีจะพาวงเดือนตัวนี้ไปปล่อยนะคะ วงเดือนตัวนี้เป็นตัวของ ปีที่แล้วนะคะ พี่หลีมาตัดปีกนะคะ ตัดปีกจากปีก220เซนให้เหลือแค่200เซนนะคะ
ให้มันได้ต้มทวนนะ
มันได้สมส่วนแล้ว
ไอ้นู่นอยู่มั้ง
ปีที่แล้วมันใหญ่ไปนะคะ พี่หลีมันตัดปีกแล้วก็ทา ติดกระดาษใหม่นะคะ ทุกคนฝากคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ